สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องน้องธัญพาทัวร์เด้อจ้า มื้อนี้จ้าน้องธัญก็สิมารีวิวหอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ หอนี้ก็สิเป็นหอพักหญิงเด้อจ้าน้องธัญก็อยู่มาได้สามปีแล้วอยู่จังหวัดนครพนมเด้อจ้าเด้อ ราคาก็บ่แพงเด้อจ้า สองพันห้า หอพักก็สิมีสองฝั่งเด้อจ้าพี่น้อง ฝั่งทางนั้นฝั่งหนึ่งแล้วก็ ฝั่งทางนี้อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้า แต่ละฝั่งก็สิมีหลายห้องอยู่จ้ะประมาณยี่สิบกว่าห้องเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็น้องธัญก็อยู่มาได้สามปีแล้วเด้อจ้ะสามปีกว่าแล้ว ที่อยู่หอนี้มา เจ้าของหอเพิ่นก็ใจดีจ้ะ หอสะอาดกว้างขวางจ้ะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก ทางหน้าน่ะจ้ะก็สิมีอั่น ร้านขายน้ำปั่นจ้ะ ตรงนั้นจ้ะพี่น้อง ตรงสีเขียวเขียวสิเป็นร้านขายน้ำปั่นเด้อจ้ะ แล้วข้างนั้นไปก็สิเป็นร้านขายของชำจ้ะ หอพักหม้องนี้ก็อยู่บ่ไกลจากอำเภอเมืองเด้อจ้ะพี่น้อง ห่างจากอำเภอเมืองก็ประมาณหกกิโลจ้ะ สามารถเข้าไปในเมืองได้สะดวกสบาย หอพักทางขึ้นหอก็ สะอาดสะอ้านเด้อจ้ะ มีแม่บ้านทำความสะอาดตลอด แม่บ้านทำความสะอาดทุกมื้อเด้อจ้ะเด้อ อันทางนั้นก็สิเป็น ฝั่ง A จ้ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ สิเป็นฝั่ง B นะจ๊ะเนาะ อ่า ฝั่งทางนี้จ้ะ ฝั่งทางนี้สิเป็นฝั่ง B ฝั่งทางนั้นสิเป็นฝั่ง A เด้อจ้ะ หม้องที่เจ้าของหอเพิ่นพักอยู่เด้อจ้ะ เจ้าของหอเพิ่นก็อยู่นี่ดูแลความปลอดภัยให้เราเด้อจ้ะ หม้องนี้ก็สามารถจอดรถได้เด้อจ้ะเด้อนี่ แล้วก็สิมีหม้องโรงจอดรถอีกต่างหากเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางขึ้นบันไดไปฝั่งทางนั้นเด้อจ้ะ แต่ละห้องก็สิมีต้นไม้เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ไว้เด้อจ้ะ ตรงนั้นก็สิเป็นโรงรถจ้ะ ตรงนั้นก็สิเป็นโรงรถแล้วก็ ถ้ารถบ่พอก็สามารถจอดทางนอกได้เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นต้นไม้ที่เพิ่นปลูกไว้เด้อจ้ะ เพิ่นสิปลูกต้นไม้ใส่กระถางไว้อย่างสวยงามเด้อจ้ะเด้อ จ้าพอมาฝั่งนี้ก็สิเป็นหม้องเก็บของของเจ้าของหอเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้องธัญก็ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องซักผ้าจ้ะ เครื่องซักผ้าที่ไว้บริการเด้อจ้ะเด้อ สิเป็นหม้องเก็บของนำแล้วก็หม้องเครื่องซักผ้าอยู่ภายในหอเลยเด้อจ้ะบ่ต้องได้ออกไปไสไกลย่างมาซักได้เลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นตู้กดน้ำจ้ะ ตู้กดน้ำที่ไว้บริการ สามารถย่างมากรอกน้ำมาอิหยังได้เลยเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ก็เครื่องซักผ้าอำนวยความสะดวกเด้อจ้ะ จ้า พอมานี่ก็สิเป็นชั้นสองเด้อจ้าพี่น้อง ตรงนี้สิเป็นชั้นสองฝั่งที่น้องธัญอยู่เด้อจ้า ถ้าอยู่ชั้นสองก็สิลมเย็นสบายดีเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่า ก็ยามย่างขึ้นบันไดก็ยากเนาะจ้ะเนาะ เพราะบันไดก็หลายขั้นอยู่จ้ะ เดี๋ยวลงไปทางใต้ก็สิเห็นวิวสวยงามเด้อจ้ะ เห็นร้านค้า เห็น ถนน ลมเย็นสบายจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะน้องธัญก็ขอ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องธัญพาทัวร์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า